ก็มึงปล้นมาด้วยกันแท้ๆพอไอ้ตีโดนจับ ยายป้านกแสกบอกเลยนั่นไม่ใช่พวกฉันโอ้โจรแท้ๆพี่น้อง ไม่มีสัจจะในหมู่โจร เหมือนกับปีห้าสอง ห้าสาม เสื้อแดงยกพวกมาจะล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์ ก่อการร้ายทั้งเมืองเวลาจับได้ไอ้จตุพรไอ้ณัฐวุฒิพวกนี้จะบอกแดงเทียมเทียมทั้งปี นี่คือไม่มีสัจจะในหมู่โจร แต่ผมก็จะบอกว่าด้วยความที่มันไม่มีสัจจะในหมู่โจรและโดนกระแสสังคมบีบคั้นนี้พี่น้องครับ พวกมันก็แตกกันเองเป็นกลุ่มเล็ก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 และอ่อนกำลังลงเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องอวดเก่งมาท้าเลย ว่าวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเนี่ยจัดคนแข่งกันโอ้โหมันไกลกันเยอะ เอาแค่ถนนอักษะแป๊กไปนี่มันก็จบแล้ว แต่ผมจะบอกกับพี่น้องครับว่า ในเวลาที่มือกฎหมายระบอบทักษิณพูดว่าจะเสนอนายกมาตราเจ็ดด้วย ซึ่งวิเคราะห์ได้ว่ารู้แล้วว่าอนาคตของยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณเป็นอย่างไร ในเวลาที่บรรดาขี้ข้าญาติบริวารทั้งหลายต้องมีพิษภัยจากกรรมชั่วที่ก่อไว้ แล้วพวกกันเองก็หักหลัง เซ็นเข้าเนี่ยผมบอกได้เลยครับพี่น้องถึงเวลาแล้วครับอวสานระบอบทักษิณมันมาถึงแล้วจริงๆ แล้วสิ่งที่ลุงกำนันสุเทพประกาศเอาไว้ มันก็กำลังจะเป็นจริงเรื่อยๆสวนทางกับอวสานระบอบทักษิณ มันเป็นจริงเรื่อยๆยังไงครับ ลุงกำนันพูดตั้งแต่ต้น ในวันที่เรายกระดับการต่อสู้เป็นการ ขุดรากถอนโคนระบอบทักษิณ ในวันที่เรามาประกาศชัตดาวน์กรุงเทพ ในวันที่เราประกาศวัน National Picnic Day ไม่ยอมรับการเลือกตั้งจนที่สุดกระบวนการเลือกตั้งวันที่สองเป็นโมฆะนั้น ลุงกำนันบอกว่าชัยชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของมวลมหาประชาชน ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขสุดท้าย นั่นก็คือข้าราชการ จะต้องก้าวเดินออกมาร่วมกับมวลมหาประชาชนวันไหนก็วันนั้นชัยชนะเป็นของมวลมหาประชาชน ที่ผมกำลังจะบอกว่าเป็นจริงพี่น้องครับมันมีเหตุผลอยู่สองข้อ เหตุผลประการที่หนึ่งก็คือตลอดระยะเวลา ที่เราอยู่กันที่ราชดำเนินช่วงปลาย ประมาณตั้งแต่ต้นปีห้าเจ็ด กำนันประกาศให้พวกเรา ออกไปยังสถานที่ราชการไปชักชวนข้าราชการให้ออกมาร่วมกับมวลมหาประชาชน หนังสือพิมพ์สื่อมวลชนก็ไปลงข่าวว่าเราไปปิดราชการ ความจริงเราไม่ได้ไปปิดเราแค่ไปจอดข้างหน้าที่ราชการชวนเขาออกมาพอเขาออกมาหมดก็ปิดโดยปริยายครับพี่น้อง แต่ว่าภาพการปิดนี่มันไม่ชัด พอเราชัดดาวกรุงเทพเราก็ออกไปยังสถานที่ราชการต่างๆอีก พี่น้องข้าราชการก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็ปิด แต่ฝ่ายระบอบทักษิณเนี่ยมันก็เล่นเล่เล่นกล ก็ปิดส่วนราชการนี้ไว้แล้วก็บังคับข้าราชการชั้นผู้น้อยไปทำงานยังที่ไกลๆแต่ภาพความร่วมมือราชการกับเราเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจน แม้จะมีอดีตข้าราชการจำนวนมากระดับปลัดกระทรวงอธิบดีข้าราชการปัจจุบันอีกหลายคนมาขึ้นเวทีกับพวกเราเช่นเวทีปทุมวันเป็นต้นมากันหมดทุกกระทรวงครับพี่น้องครับรวมรัฐวิสาหกิจด้วย พี่น้องก็บอกว่าเชื่อแล้ว ว่าข้าราชการนี่มาร่วม กับมวลมหาประชาชนกปปสแน่นอน แต่ฝ่ายที่ยังกังวลอยู่ก็บอกว่าอ่ะ แล้วทำไมระดับปลัดกระทรวงไม่มาล่ะ ทำไมระดับอธิบดีไม่ก็ออกล่ะ ในบรรดาแกนนำก็เลยขบคิดกันว่าเรายังลงไปดูแล้ว ฟังเสียงข้าราชการแล้วเรารู้เลยครับพี่น้อง เรารู้ว่าข้าราชการจำนวนมากนั้นเนี่ย ใจนี่มากับมวลมหาประชาชน แต่ระบอบทักษิณเนี่ยมันจ้องจับผิดจะกลั่นแกล้งเขา ระดับปลัดกระทรวงหลายคน กว่าจะฝ่าฟันมาเป็นถึงระดับสิบเอ็ดได้พี่น้องครับ ฝ่าฟันมาเยอะแล้ว รู้ดีและรู้ว่ากระแสสังคมประชาชนคิดอย่างไรแต่เขายังไม่แสดงออก มีชัดเจนที่สุดตั้งแต่แรก คนเดียวคือปลัดกระทรวงสาธารณสุขอันนี้ต้องปรบมือให้พี่น้อง นั่นออกมาแถลงชัด กระทรวงอื่นก็ไม่ได้ชัดเจน กำนันก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันหนึ่งเมษายนถือเป็นฤกษ์ดี ฤกษ์ดีเป็นวันข้าราชการพลเรือน เราจะเริ่มต้นทำแถลงการถึงข้าราชการพลเรือนทั่วประเทศ แล้วก็ไปศูนย์ราชการเป็นสัญลักษณ์ ไปประกาศเชิญชวนข้าราชการ ออกมาร่วมกับมวลมหาประชาชน เราก็ยกทัพกรีธากันไปแล้วครับ ไปที่ศูนย์ราชการวันนั้น ปรากฏว่าระบอบทักษิณรู้ตัวล่วงหน้า มีความพยายามจะสกัดกั้นแต่เรารู้ว่าข้าราชการจำนวนมากนั้นใจมาอยู่กับมวลมหาประชาชนออกมาเป่านกหวีดหลายคนออกมาโบกธงครับพี่น้อง เห็นสัญญาณที่ดีเลย พอเห็นสัญญาณวันที่หนึ่งเมษาปั๊บ วันรุ่งขึ้น เราไปกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังเนี่ย ระบอบทักษิณนี่สั่งผ่านสอรส แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังพี่น้องครับ ว่าสอรสนี่มันสั่งให้ปิดประตูล็อกกุญแจด้วย กระทรวงการคลังก็ปิดประตูล็อกกุญแจ กำนันก็เลยจะต้องสร้างตำนานรักข้ามรั้ว ข้าราชการก็เดินออกมาจับไม้จับมือแล้วผมเพิ่งเห็นครั้งแรกพี่น้องครับเขากอดกันข้ามรั้วครับพี่น้อง ยืนรั้วคนละข้างกันแต่กอดกันได้ถ่ายรูปกันได้ เราก็ประกาศแล้ววันนั้นบอกไอ้โซ่แค่นี้กับกุญแจแค่นี้ไม่ครณามือหรอกแต่ไม่อยากทำ เพราะคนรักกันนี่รั้วแค่นั้นมันกันไม่ได้ แต่พี่น้องเชื่อไหมครับปรากฏการณ์กระทรวงการคลังเนี่ยถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ พี่น้องข้าราชการที่ดูอยู่รับรู้ได้ทันทีเลยว่าบัดนี้ข้าราชการมาแล้วแน่นอนแล้วกล้าประกาศตัวไม่กลัวระบอบทักษิณด้วย เพราะที่กระทรวงการคลังนี่มีข่าวว่าระดับหัวหน้านะครับ ไปยืนกั้นหน้าห้องเลยห้ามออกห้ามออกห้ามออกไปเจอกำนันสุเทพ ข้าราชการก็มึงกันซ้ายกูออกขวามึงกันซ้ายกูออกขวามึงกันขวากูออกซ้ายมันกันไม่ได้พี่น้อง เหมือนคนรักกันใช่ไหม พ่อแม่กีดกันยังไงถ้ารักกันก็ไปอยู่กันจนได้แบบเดียวกันเลย ใจถึงกันซะแล้ว ปรากฏการณ์ที่กระทรวงการคลังนั้นสั่นคลอน อำนาจเถื่อนที่ระบอบทักษิณกดหัวข้าราชการมาโดยตลอด วันรุ่งขึ้นจากกระทรวงการคลัง เราไปกระทรวงการต่างประเทศ ข้าราชการจำนวนมากถูกสั่งไปทำงานที่อื่นแล้ว แต่คนที่อยู่ออกมาต้อนรับพูดจาอย่างดีแล้วที่กระทรวงต่างประเทศของที่เอามาให้ก็เพียบเหมือนกับที่กระทรวงการคลังปรากฏการณ์มันสั่นคลอนระบอบทักษิณไปเรื่อยๆพี่น้องครับ แต่ว่าจุดที่จุดประกายเลยพี่น้อง ก็คือตอนที่ไปธนาคารแห่งประเทศไทย พี่น้องทราบไหมครับว่าวันที่ไปธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเราไม่มีการแจ้งล่วงหน้านะครับ แต่พอข่าวว่ารถแห่มาปุ๊บ พี่น้องดูไปไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พี่น้องทหารหารสหอเนี่ยจะมารักษาความปลอดภัยให้ตลอดงานสงกรานต์ครับพี่น้องครับ มาดูแลพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นงานสงกรานต์ปีนี้ปลอดภัยแน่นอนที่นี่ ก็เล่าต่อว่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าพอรถแห่มาระดับ ผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยเป็นระดับบริหารมาต้อนรับถลกแขนเสื้อนั่งกินข้าวกับลุงกำนันพร้อมกับพนักงานธนาคารแห่งประเทศไทยระบอบทักษิณสั่นคลอนหนักเข้าไปอีก ทราบข่าวว่าในสอรส ในบรรดากองโจรเถื่อนของยิ่งลักษณ์ทั้งหลายนี่หารือกันวุ่นวายเลยตายแล้วอย่างนี้ข้าราชการไปอยู่กับกำนันไปอยู่กับมวลมหาประชาชนหมดถ้าอย่างนี้ในระบอบทักษิณถึงขั้นพูดว่าแพ้แน่ๆครับพี่น้อง แพ้แน่ๆก็หาทางสกัดกั้นกัน ปรากฏวันศุกร์เข้าทางเลย กำนันนำมวลมหาประชาชนไปกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีคาดการอยู่นับเป็นแสนแสนคน ปรากฏครั้งนี้รองปลัดกระทรวงนำทีมผู้ตรวจผู้บริหารมารับถึงประตูรั้วเปิดประตูรั้วให้ด้วย ผมจะบอกกับพี่น้องครับว่าสิ่งที่กำนันประกาศว่าชัยชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดต้องให้ข้าราชการออกมาร่วมกับมวลมหาประชาชนนั้นวันศุกร์ที่กระทรวงศึกษาเป็นตัวยืนยันว่าเรามาถึงจุดนั้นแล้ว พี่น้องจะเห็นข้าราชการที่กระทรวงศึกษาออกมาเนี่ย ไม่ได้กลัวเลยว่าระบอบทักษิณเนี่ยมันจะไปจัดการในภายหลัง แดดร้อนแทบแย่พี่น้องครับผมจะไม่รู้ได้ยังไงกำนันให้ผมอยู่บนรถกินแดดทุกวันเลยพี่น้อง ผู้ใหญ่ก็กลัวหน้าจะดำนี่หมดครีมไปสามกระป๋องแล้ว ว่าถ้าไปวันหลังนะพ่อจะเอาจาระบีทาซะก่อนแล้วเนี่ยกันแดด ผ้าขาวม้าใช้ไปสี่ผืนแล้วพันทั้งตัวเลย พ่อได้อะไรนะ <laughs> แกว่าไม่ดำไปว่านี่แล้วเออตุก ที่กระทรวงศึกษาธิการพี่น้องครับ แดดร้อนมากแต่ข้าราชการมานั่งกลางร่มคันเล็กๆนั่งอยู่หน้ารถเลย ทั้งทั้งที่มีกล้องจับเต็มไปหมดแต่ข้าราชการเขาตัดสินใจแล้วมายืนอยู่กับมวลมหาประชาชนไม่ต้องปิดไม่ต้องบังอีกต่อไปแล้วประกาศตัวมันเลยเพราะรู้ว่าถึงเวลาแล้ว กลับจากกระทรวงศึกษาเนี่ยกำนันยังได้ยาโดบเลย มีกำลังใจมาก และรู้เลยว่าเวลาอวสานระบอบทักษิณมาถึงแล้ว ติดเสาร์ ติดวันอาทิตย์ที่สี่กับห้าวันจันทร์วันที่หกเนี่ยกำนันยังจะคิดจะเคลื่อนกระบวนผมไม่ก็บอกกำนันกำนันวันที่หกนะวันหยุดราชการครับ ใจร้อนมากอยากจะไปวันจันทร์เลย พอบอกวันหยุดราชการพวกเราก็พลอยดีใจได้พักอีกวันหนึ่ง จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดจากวันศุกร์ที่กระทรวงศึกษาวันพฤหัสที่ ธนาคารแห่งประเทศไทย มาถึงจุดสุดๆของมันในวันอังคารพี่น้องครับ ในวันอังคารที่เจ็ดเมษายนบันทึกไว้เลย มวลมหาประชาชน ซึ่งเคยเรียกร้องข้าราชการมาตลอดห้าเดือนที่ผ่านมา และมีข้าราชการมาร่วม มาทั้งไม่ได้เปิดเผยตัวและเปิดเผยตัวบางส่วนแต่วันที่เจ็ดชัดเจนที่กระทรวงยุติธรรมปลัดกระทรวงแต่งตัวมารับเองครับพี่น้อง ปลัดกิตติพงศ์กระทรวงยุติธรรม ออกมารับมวลมหาประชาชน เป็นวันที่ยืนปราศัยที่หน้ากระทรวงยุติธรรมแล้วมีความสุขมาก ไม่ได้แค่ว่ามันมีร่มบังนะ แต่บรรยากาศอบอุ่นมากพี่น้องครับ พี่น้องเราที่ต่อสู้มาตลอดไปส่วนราชการเนี่ยพี่น้องจะรู้เลยความรู้สึกนี้ เมื่อก่อนเวลาไปหน้ากระทรวงทบวงกรมราชการเนี่ย ไปเหมือนกับประชาชนกับข้าราชการเป็นคนละส่วนกันเรามันต้องถูกกันอยู่นอกรั้ว ไปยืนตะโกนข้ามรั้วโน่นก็อยู่ในตึก ปิดประตูปิดหน้าต่างติดแอร์พี่น้องลงมาเถอะลงมาเถอะแต่ไปเที่ยวนี้รถยังไม่ทันจอดเขาเปิดประตูออกมาฮัลโหลเรียบร้อยแล้ว สุดยอดตรงนั้น พี่น้องครับพอปลัดกระทรวงยุติธรรมออกมารับ บลูสกายถ่ายทอดสด สถานีโทรทัศน์ทุกช่องถ่ายออกไปนะไม่ผิดกับที่ผมพูดเลยพี่น้องที่ดิ้นพลาดพลาดเนี่ย